ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผมวันนี้ก็รับอีกหนึ่งคัน รับเข้ามาอีกหนึ่งคัน วันนี้ก็มีปัญหาเรื่องเกียร์ตอนนี้เป็น MAZDA สอง ก็ใส่เกียร์ถอยหลังแล้วกระตุก แล้วก็เวลาเปลี่ยนเกียร์เวลาวิ่งแล้วก็ จากหนึ่งไปสองก็มีกระชากกระตุกนะครับผมตอนนี้ก็ได้ทำการยก ลงมาแล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ใช้เครื่องสแกนเข้าตรวจสอบ ก็พวก ระบบไฟก็ไม่มีปัญหานะครับ ก็ได้ยกทำการยกมาจะผ่าเกียร์ก็ดู สภาพน้ำมันเกียร์ครับผมน้ำมันเกียร์ดำมากเลยนะ นะเลย ตอนนี้เกียร์ก็ลงไปที่เรียบร้อยครับผม ครับเซนทรงเซนเซอร์ก็ไม่มีแตกหักนะครับ อ่าปลั๊กก็อยู่ในปกติ ครับตอนนี้เดี๋ยวก็ จะผ่าดูข้างในครับผมว่า ชุดคลัตช์ชุดโอริงพวกนี้แข็งตัวไหมนะครับผมโอเคครับ ครับ หรือเกียร์ MAZDA สองออกไปที่เรียบร้อย ก็มาดูสาเหตุครับ สาเหตุก็ สาเหตุก็เกี่ยวกับ เกียร์ถอยหลังกระตุกก็จะเป็นพวกชุดลูกสูบ พวกนี้มันแข็งตัวพวกยาง มันแข็งแล้วก็ กักแรงดันไม่อยู่ครับ แต่ผ้าคลัตช์ยังดีๆอยู่นะครับผม ผ้าคลัตช์ ไม่มี ไม่ไหม้แล้วก็ ครับ ไม่มีการไหม้ไม่มีไม่ร่อนไม่อะไรนะครับผมผ้าคลัตช์ ไม่เลย โดยมีเกียร์ถอยหลังครับ ชุดถอยหลัง ครับเนี่ยชุดลูกสูบ เนี่ยที่แข็งตัว ก็ดูผ้าคลัตช์ทุกหม้อ ผ้าคลัตช์ก็ไม่ร่อนนะก็เปลี่ยน ก็สั่งมาเป็นชุดนะครับผมผ้าคลัตช์ชุดลูกสูบ กองเกียร์ ครับแล้วก็ชุดซ่อมชุดตัวลิงครับ นี่แหละก็ดูสีน้ำมันเกียร์ครับ ครับ ครับผม ก็เดี๋ยวล้างครับ ของกำลังมาส่งนะครับผมเดี๋ยวก็ล้างประกอบ ครับ ก็งานโอเวอร์ฮอนเกียร์ก็กับปัญหา เกียร์ถอยหลังกระตุกครับผมโอเคครับเดี๋ยวจัดการให้ครับผม ครับ ก็ล้างเสร็จไปที่เรียบร้อย ครับ นี่เลย ล้างเสร็จแล้วอะไรก็มาครบแล้วครับตอนนี้สมอง ล้างให้ใหม่ ครับ เลย เดี๋ยวเรามาดูอะไรกัน อันนี้ก็จะเป็นชุดซ่อม ครับ ชุดซ่อม ก็ ชุดลูกสูบ ชุดลูกสูบเปลี่ยนใหม่หมดครับ ชุดลูกสูบ ครับ กรอง เอ่อเบรกแบน ครับผม แล้วก็ชุดคลัตช์ นี่เลยชุดเพลาคลัตช์ครับ โอเคครับเรียบร้อยก็ จะประกอบ เสื้อเกียร์ก็อยู่โน่นแล้วครับ ผม MAZDA สองครับกำลังประกอบครับผม โอเคครับจะประกอบ ตอนประกอบไม่ได้ถ่ายนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวนานครับผม ผมก็ ปิดเสื้อเข้าไปแล้ว ประกอบเสร็จหมดเรียบร้อย เลย โอเคร้อย ร้อยแล้วครับ ใส่น็อต มีน็อตตัวเงาตัวสั่น นี่พวกนี้น็อตเงาน็อตเงา น็อตสั่นมันปั๊มน้ำมันอันนี้ อืม ลายเก่า ลายเก่าเก็บใส่ถุง นี่ลายเก่าที่เปลี่ยนออกครับชุดลูกสูบ ชุดโอลิง พรุ่งนี้ก็ได้ยกขึ้น ครับ MAZDA สอง ก็ไปลองมาเรียบร้อย ก็เกียร์ปกติ เปลี่ยนปกติเข้าเกียร์ถอยก็ปกติแล้วครับ ตอนนี้ก็เพิ่มเติม ก็เป็นประเก็นอ่าง เก็นอ่างน้ำมันเครื่องครับทีนี้ก็แจ้งลูกค้าให้ทำเพราะรั่วซึม ก็เรียบร้อยครับเหลือแต่ประเก็นอ่าง ครับแล้วก็เช็ครั่วซึม ครับ กับ MAZDA สองมาด้วยอาการเกียร์กระตุก นะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อู่วิภาวดีออโต้ด้วยนะครับผม ก็สวัสดีครับผม
มันมันนั้นไป มันนั้นดอก